โอเคนะครับผมนะก็ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมนะอยู่กับผมยูกิเอง วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม CASE Animation Animatronics อืม ซึ่งเป็นเกมแนว Horror พิมพ์ไปปุ๊บเจอเลย ปรับแสงแป๊บนึงนะ โอเค มองเห็นใช่ คุณ โอเค มาเริ่มเกมอย่าเชียงช้าไปเลย อย่าลืมสวมหูฟังในโทรศัพท์ด้วยนะครับ มาเพิ่มอรรถรสเพิ่มอรรถรส
<sighs>
อืมฉันน่าจะเผลอหลับไปเกือบเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
Looks like I fell asleep. It's almost midnight. What is it?
อะไรนะ
Strange. No one else should be here.
แปลกนะ ฉันน่าจะเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่ตอนนี้นี่
I'll go check.
ฉันต้องไปตรวจซะแล้วล่ะ อ่า เก็บไฟฉาย มองไปที่ไฟฉายแล้วก็ปุ่มฮะ มองไปที่ไฟฉาย เอ๊ะ เอ๊ะ เก็บไฟฉายโดยการมองไปที่ไฟฉาย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวขอย้ายตุ่มอัดก่อน
Ah, yes, the tablet.
จำไว้ถ้าจะมีแท็บเล็ตด้วย
The department relies too much on this new monitoring system.
สถานีตำรวจสถา ควรจะสูตร นี้
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
ราคาขนาดนี้วงเนรมิต เทศแห่งกระบี่แน่เลย อ่านไม่ทันเว้ย เก็บแท็บเล็ต เอ๊ะ เก็บเนี่ยเหรอใช่ไหมเดี๋ยวแท็บเล็ต อ๋อ แท็บเล็ตอยู่ล่าง เก็บมา
How much does it cost?
ตกเงินไปเยอะเลยนะเนี่ย เปิด
Okay, got it.
โอเค ก็จะละ
What a comfortable gadget.
ระบบนี้ไม่ได้ แย่มาก
Ten years, these are gonna be everywhere.
นะอีกสิบปีพัฒนาได้เลย อุปกรณ์ที่พีแต่ไม่มีทางจะมาแทน
Still, a human is irreplaceable.
มนุษย์ได้หรอก
I'll go ahead and have a look around.
ในเวลาไปตัวตาแล้วล่ะ
The battery drains out very quickly.
แบตเตอรี่ จวนจะหมดแล้วเนี่ย ฉันต้องระวังมากขึ้นนะเนี่ย
I need to save the battery's energy.
อ่าแบตจะหมด
Excellent.
เยี่ยม
There's a charger in Ben's office.
ฉันคิด ว่า แบบนี้ชาร์จได้ออฟฟิศแน่
Hell, what is it?
นี่มันบ้าเลยเนี่ย
I better approach the fuse box in the control room.
เธอต้อง ไปที่แผงไฟที่ห้องควบคุม
According to the evacuation scheme on the wall of my room,
ไปที่ห้อง ออฟฟิศของฉันหาห้องควบคุมอยู่ที่บีเจ็ด
the control room is in B seven.
อือฮึมึง โอ้ shit อยู่ บี เจ็ด มีกดวิ่งกับกด อ๋อ คือ อ๋อ กดถุงเดินก็มีอยู่ โอเค เราขอสำรวจก่อนนะ อันนี้คือห้องที่เราตื่นขึ้นมาใช่ไหม โอเค โหบังคับค่อนข้างยากนะเนี่ย เพราะว่าไฟดับ <laughs> น่าเกลียดกัน ค้นหาห้องควบคุมให้เจอแล้วเปิดไฟ มีตัวยังว่า ขอเพิ่มแสงหน่อยนะ มองไม่เห็นว่ะ มืดตึ๊บเลยอะ โอ้โห มืดกว่าเดิม มืด โอ้โห มืดมาก กดเช็คอะไรก่อนนะ ว่ามันมีเบาะแสอะไรให้ค้นเปล่า เกมนี้มันต้องค้นด้วย เผื่อมันมีอะไรให้ค้นเราจะได้เก็บไว้ก่อน อืม
ไฟฉายมัน
กระพริบจังเก่งจัง
เลย
โอ้โหจอเลื่อนยักษ์ยาก ตอนนี้โต๊ะยังมีอยู่ แต่ว่า คำใบ้ควบคุมอ่าค้นหาห้อง คุมไฟ เปิดได้ไหม ต้องใช้กุญแจ อืม ขอดูโอ้ยกระพริบจังเลย กระพริบเก่งเก่ง อ่าห้องนี้เปิดได้ อืม ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดไฟ แต่ว่า ก็ยังไม่มีอะไรให้เราค้นเนาะ อืม เอ่อไม่มี ถ้ามีเดี๋ยวมันน่าก็น่าจะน่าจะมีรูปมือขึ้นอย่างเงี้ย เราอย่าเพิ่งวิ่งดีกว่า อืม ต่อไปก็น่าจะห้องนี้ ใช่ อ่ามีตู้ตรงนี้ อ่าน่าจะเป็นที่สถานีตำรวจนะที่เนี่ย เพราะว่ามี สถานที่ก่อเหตุ ซ่อนเหรอ อ๋อ น่าจะซ่อน ตรงนี้น่าจะเป็นที่ซ่อน ขอจำไว้ก่อน ตรงหน้าป้ายตรงนี้จะเป็นที่ซ่อนโอเค จำไว้ง่ายๆ ต้องจำอะไรที่มันเป็นจุดเด่นง่ายๆไว้ เวลาหามันจะได้ไม่ง่ายกล้องวงจรปิดก็มีแต่น่าจะดับไปแล้วล่ะ ไม่ช่วยอะไรข้าเลยเนี่ย โอเค แล้วห้องควบคุมนี่โอ้ยล็อก แม่ เจอเอออะไรนะ อ๋อที่ซ่อน อีกที่หนึ่ง อยู่ตรง จะเป็น ตู้โอเค จำไว้ นี่โห แป๊บนะ อะไรกับพริบนะ ไม่ใช่ไฟฉายเราใช่ไหม ล็อกสุดยอดไปเลย ปิดก่อนแบตจะหมด อืม Insulation ไปยังวะ อืม ล็อก สุดยอด ล็อก อ๋อห้องน้ำเข้าทำไม แต่ขอเปิดประตูไว้อย่างนี้ก่อน เวลาวิ่งจะได้วิ่งง่ายๆ ฮัลโหล อุ้ยเหี้ย What is that? ล็อก ไม่ ล็อก ไม่ โอ้คุณ หืม อ่าต้องใช้คีย์การ์ด อ่าหาจากไหนแล้วทีนี้กู อืม เอ๊ะ ทำไมไฟดับอ่ะ หรือกูเผลอปิด เอ๊ะ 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 อ่ะไปทางอื่นก็ได้ ห้องนี้ต้องใช้คีย์การ์ด ห้องนี้ ล็อก ดอท dressing room อืม ต้องหาคีย์การ์ดล็อกโอ้ย วิ่ง รู้อยู่แล้วมันต้องเหนื่อย อ้าย อยู่ไหนวะคีย์การ์ดด้วย ฮัลโหล ห้องเราปะเนี่ย แป๊บนะ ไม่ใช่นี่ ห้องเราอยู่ริมไม่ใช่หรือ นี่ห้องเรา อืม คีย์การ์ด คีย์การ์ดจ๋าซ่อนได้ด้วย อืมคีย์การ์ดจ๋า อยู่ไหนวะ โอ้ไฟมันก็เล็กมากเลย กอนซิ่ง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  เอ้ย ไม่ช่วยอะไรเลย เราต้องหาที่ไหนแล้วเนี่ย ประตูล็อกโว้ย มันต้องใช้คีย์การ์ดแต่คีย์การ์ดหาจากไหนแล้วนะ ฮัลโหล ค้นกลับหมดแล้วนะ เอ๊ะ อืม ไม่มี อืม สวิตช์ไฟ ตารางงาน หน้าต่าง เอ๊ะ ต้องค้นแถวนี้ใช่ไหม ก็ค้นไปแล้วนี่รอบหนึ่ง แต่หา ไฟแม่ง โอ้ย คีย์การ์ด อ๋อ เอา มีทางนี้ด้วย โอ้ โอ้ โอ้ที่นี่หรือเปล่าวะ อืมแป๊บนึงนะ ปิด ปิดก่อนเพื่อความแน่ใจ โห อุณหภูมิ ค่อนข้างเย็นนะเนี่ยห้องเนี่ย อืม อืม คีย์การ์ดจ๋า อยู่ไหนวะ อ่าสามหกหนึ่งแปด สามหกสองหนึ่ง สามหกหนึ่งแปด แฟ้มคดีเปล่าวะ น่าจะแฟ้มคดี โอ้ ตู้เซฟ เปิดได้ไหม เออดับ แป๊บนึงนะ ไฟฉายมันขยันดับจังวะ อืม โอเค ติดละ โอ้ นี่ไง แป๊บนะ ขอ ขอคิดดีๆ เพราะรู้สึกว่าลางสังหรณ์ว่า มันต้องมีตัวอะไรวิ่งมาแน่ๆ เช็คก่อนนะ อ่า อุ้ยเชี่ย
What a terrible dream.
ฝันไรกลัวจริง
It is midnight already.
เที่ยงคืนแล้วได้ เวลากลับบ้าน
Time to go home.
ใครโทรมาวะ ตอน สุดท้าย
Night call.
หวังว่าต้องไม่ต้องออกไปนะ
Let's hope nothing serious.
ขอร้องสวัสดีบิชอป ช่างเป็นค่ำคืนที่วิเศษใช่ไหม ฉันแน่ใจว่าแกคงจำฉันไม่ได้ นานแล้วนับตั้งแต่ที่เจอกันครั้งสุดท้าย รู้สึกยังไงกับระบบเฝ้าระวังใหม่ล่ะ แกเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน ตอนนี้ฉันจะเอาเวลาชดใช้แล้ว เอ่อ บางส่วนในอาคารนี้มีเสียงสะท้อนจากอดีต พยายามค้นหาให้เจอ แล้วมาดูกันว่า แกแน่แค่ไหน
What a psycho!
ไอ้โรคจิต เออ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นอีกเนี่ย
What happened with the lights?
ไฟ ดับ
Is this some kind of deja vu?
ไม่จะเคยเจอเหตุการณ์เมื่อกี้ด้วยนะ เอ๊ะ เอ่อ ฉันควรจะไปตรวจ
Um, I should go check out the fuse box in the control room.
สวิตช์ในห้อง ควบคุม นะ โอเค เรารู้แล้วว่าห้องควบคุมมันอยู่ตรงไหน เอ๊ะ อะไรยังกับพริบ ฉันนำเสนอต่อเอมม่าฉันจะจดจำวันนี้ไปตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของฉัน เริ่มต้นฤดูร้อน และเป็นการเปิดตัว Anime Animatronic แบบเคลื่อนที่ที่สามารถเสิร์ฟพิซซ่าให้เด็กๆได้ รวมทั้งฉันได้เพิ่มระบบควบคุมระยะไกลสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินในกรณีที่มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ฉันพบชิ้นส่วนอะไร อะไรจากชุดหนึ่งในเจ้า M M และ M Animatronic รุ่นเก่ามันเกิดสนิม แต่ยังคงทำงานได้อยู่นะ และฉันได้ปรับแต่งให้มันทันสมัยยิ่งขึ้น ต่อจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับแต่งการปกป้องเด็กๆ ฉันมีแนวคิด สองสาม อย่างประการ แต่ฉันคิดว่าหน่วยราชการอาจจะปฏิเสธการให้ความร่วมมือ แต่ก็ยังควรลองอยู่ดีนะ นอกจากนี้เราควรเริ่มได้รับข้อเสนอจากองค์กรอื่นๆ ที่ต้องการเข้าถึงแผนภาพ Animatronic ของฉัน แต่ฉันก็ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดเนื่องจากอ่าอ่ากติสัญญาอ่านนะแป๊บนะเมื่อปี อ้าว มันเช็คได้ปะเอ๊ะตะกี้เรา มันมีปีอยู่อะแต่จำไม่ได้อะมันมีปีบอกอยู่ใช่ไหมอ๋อนี่ อีแผ่น อือฮึเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ดีเจ สกอต รู้สึกตัวหลังจากที่นอนแน่นิ่งอยู่ในอาการโคม่าถึงสองเดือน ที่โรงพยาบาล State University ด้วยผลจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านของเขา ซึ่งมีปืนได้ซึ่งได้มีมือปืนได้บุกรุกเข้ามาข่มขู่ครอบครัวของเขา และหลบหนีไปอย่างลอยนวล ในไม่ช้าหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ได้รับการตรวจสอบ ได้รับการตรวจประเมินทางจิตจิตเวชและรายและรายงานจากแพทย์ระบุว่าสถานการณ์นี้มีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเจ้าหน้าที่หนุ่มรายหนึ่งรายนี้ ราชการนับได้ว่าเป็นผู้มีอาชีพ เนื่องจากดูเหมือนได้ทำร้ายขวัญของเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจอาชญาอาชญากรน่าจะเป็นมืออาชีพที่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายในสภาพในสภาวะตายประประเภทนี้ หัวหน้าแพทย์จึงประสานที่โรงพยาบาลดังกล่าว มีปีบอกไหม What? เอ๊ะ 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 นั่นดัสซอเลวา ผมรู้สึก ต้องใช้กุญแจ อืม ที่ซ่อน โอเค โอ้โห ซาว โอ้โห บิวมาแบบ โอ้ Holy shit fucking dead man no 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 แม่ ในปีหนึ่งเก้าหกแปดอ่ะ หนึ่งเก้าแปดหก มกราคมปีหนึ่งเก้าแปดหก ดูเหมือนว่า ร้านถูกปิดลงเนื่องจากคู่ อ่า จาก สู้คู่แข่งไม่ได้และยังมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นด้วย มีชุด Animatronic ที่ออกแบบขึ้นเป็นพิเศษสำหรับคนสวม คนสวมเหรอ อืม แต่มีคนพูดว่า คนที่อยู่ในชุดจะเริ่มเลือดออกและกรีดร้องทันทีทันใดเด็กๆต่างก็กลัวว่าชุด จะบีบรัดร่างกายของตน ข่าวรายงานว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ฉันสงสัยว่าเหตุใดชุดจึงทำงานผิดปกติเช่นนั้นได้ ตอนนี้ร้านใหม่ได้ใช้งาน จะใช้เงินมหาศาลในการทำโฆษณา และทุกคนต่างพูดเกี่ยวกับมัน แต่ Animatronic เดินไม่ได้ อย่างน้อยมันก็ทำให้ อ่า เก๊กหน้า เก๊กหน้าเข้ม ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจดจำที่สุดที่เกิดขึ้นละแวกนี้ในรอบหกเดือนที่ผ่านมานะ เมื่อกี้เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ อืม เดือนที่อะไรเนี่ย ติดสีไฟฉาย ติดสีลูกพ่อ มึงยังติดอยู่ โอ้โหแบตเต็มเปี่ยมเลยมึงต้องชาร์จ ติดดิ ติดสิ จะบอกว่าทานหมดอะ โอ้เวน อุ๊ย อะไรวะ เออติดแล้ว โอ้ย แม่งเอ้ยมันลุกอุ้ย มึงอยากกับพี่กูตกใจเด้ อย่าบอกว่าล็อกอีกอะไม่เอาดีกว่าไม่เปิดตอนนี้ก็น่าจะล็อกเหมือนเดิมนั่นแหละ วิช อ๋อ มีรายงานอยู่ตรงนู้นอันนึง ตอนเราไม่เปิดไฟฉายนี่มันจะอ่านได้ไหม ก็อ่านได้อยู่ อ่านี่เป็นวันที่วิเศษสุดในชีวิตของฉันเลย แม้ฉันจะพูดอย่างนั้นอย่างมั่นใจก็ว่าทุกเวลามีบางอย่างที่พิเศษเกิดขึ้นกับฉัน ฉันออกเดทกับเอมม่าในวันก่อนวันคริสต์มาส และทุกอย่างออกมาดีมาก แต่ฉันรู้สึกผิดหวังที่ฉันไม่สามารถ พาเธอไปร้านพิซซ่าร้านนั้นได้ เมื่อเราไปถึงที่นั่น ร้านก็ปิดและว่างเปล่า เราไม่เห็นแม้กระทั่งตัวละครที่เราชื่นชอบที่นั่น แต่เราก็ยังพอจะ พบหนทางที่สามารถสร้างความบันเทิงให้กับเราได้ มีใครไม่ชอบเล่นขว้างลูกหิมะกันใส่กันบ้างล่ะ เป็นบันทึกใช่ไหม เป็นเมื่อปีที่แล้วเหรอ อันนี้ของเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่เราอ่านไปเมื่อกี้มันเป็นของ หนึ่งเก้าแปดหก เมื่อเดือนมกราคม อันนี้เป็นของธันวาคม เป็นก่อนสิ้นเดือน โอเค ช่วยประหยัดไฟได้มาก ขอจบ เอ้ย อะไรวะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ มันจะกินเวลาในการรับชมมากเกินไป ทุกคนก็น่าจะเห็น reaction ของผมไปแล้ว แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์คลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้จะลงวันเสาร์ ลงวันเดิม ลงเวลาเดิม แน่นอน เช้ากว่าเดิมด้วย <laughs> ไม่ใช่ลงเย็นดีวะ เออ ลงเย็นเนี่ยแหละ จะได้ร้อนไปด้วยกัน เนอะ บ๊ายบาย